เป็นไงคะจัดเป็นงานวัดเลย
จัดให้แบบโอ้โหธีมแบบ
ม่วนจอยไปเลย
ม่วนจอยไปเลยครับ
ยังไงบ้างคะมันมัน fulfill สนอง need หรือว่าไงเอ่ย
สนองนี้ผู้จัดการมากกว่าครับ
คือเราเราเราไม่ได้เป็นแนวนี้เลย
คือ taste ผมมันไม่ไม่ใช่ทางนี้
ไม่มีเลยไม่มีไหมไทยเจตวัน
ไม่
ไม่
ฟังแต่โซดาป๊อป
อ๋อ คือแบบติดแกรมเลย
แบ็คพิงอะไรอย่างเงี้ยนะ
แบ็คพิงก๊อต
แบบบี ที เอส ก็อต
วันนี้ก็จะเต้นให้
จักรพันธ์
จักรพันธ์ครับอ่ะ
แบบแต่แต่แต่ว่าวันนี้ก็คือบรรยากาศแบบว่าเป็นงานวัดเลย
เป็นงานวัดครับ
คอนเสิร์ตด้วย
ใช่อยากให้เป็นธีมแบบเห็นเห็นป้ายทางเข้าไหมครับ
อ่า
ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากปิดทองฝังลูกนิมิต
อ่า
อ๋อ
ใช่
คือตอนแรกอยากวางธีมให้เป็นแบบนี้เหรอ
ใช่ครับ
คุยกันยังไงคะตอนแรก
ก็ก็ทั้งทีมก็คุยกันว่า หยิ่นวอร์ต้องต้องแบบทำอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำมาก่อน
อ่ะ
ก็ธีมงานลูกทุ่งไปเลยจ๋าๆเลยอย่างเช่นแฮชแท็กวันนี้นะครับ
อ่า
ค่ะ
ดอกนีออนรอรักมื้อแรก
คืออยากรู้ใครเป็นคนคิดเนี่ย อีชื่อเนี่ย
เราแน่ๆเลยหัวเราะอย่างเงี้ย
มันดูแบบว่า
จริงเหรอพี่พงษ์ทำไมอ่ะ
ไม่ตอนแรกก็คิดกันว่าเอ้ยจะเอาแฮชแท็กอะไรดี day one day อะไรมันดูแบบ
Day one
อ๋อเดี๋ยว
เป็นทางการเกินไปก็เลยแบบหรือ มือแรกมือสองไปเลย <laughs> แล้วก็ไป
อ๋อ
search ดูตอนแรกว่ามือไม้เอกหรือไม้โทว่าถูกต้องก็
อ๋อได้ยินคุยกันวันนั้นโอเค
มือแรกเออก็เลยแบบทำไมไม่เอาเป็น มือแรกไปเลย
มือพี่หยินมืออ่อนอ่ะ
ไม่
อันนี้
คือเมื่อกี้กำลังงงว่า
อันนี้ก็นั่งอยู่
ไม่ใช่
พี่หยินอ๋อนี่คืองงนะ
ผมมานั่งวิเคราะห์อยู่ว่าเอ๊ะคุยกันคุยกันตอนไหน อ๋อแต่ว่านั่งอยู่ด้วยกันแต่ก็ได้ยินเขาพูดถึงสะกดอยู่ว่ามื้อในภาษาอีสานต้องใช้ไม้โทหรือไม้เอกหรือต้องใช้ตามหลักการเขียนอะไรเงี้ยอ่ะเข้าใจที่มาละ
ใช่
อ๋อ
มือแรก
อ๋อเป็นแฮชแท็กโอเค
เราเราเรามีคำถามกับทุกไอเดียของเขาบ้างไหมหญิง
มีเอ๊ะบ้างไหม
ผม
ตอนที่เขาเขาคิดชื่อนี้อยากรู้ว่าอารมณ์หยินตอนนั้นคืออะไร
เออ
ไม่ตั้งแต่มาธีมเนี้ยผมก็เป็นเสียงเล็กอยู่แล้ว
เสียงประมาณไหนเสียงประมาณอ๋อเหรอ
สมมติ ทั้งทั้งที่มันสี่คนอะไรเงี้ยเราก็ต้องประชาธิปไตยใช่ไหมผมผมอาจจะเป็นสามต่อหนึ่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเสียงเรา
อ่า
ไม่
ไม่มี
ผมก็อยู่ข้างคุณนั่นแหละ
อ๋อ อาจจะเป็นสองสอง
อ้าวแล้วสองสองทำไมเรา
สองสองแต่ว่าแต่ว่าทำไม
ก็ไม่จริงถ้างั้นประชาธิปไตยไม่
ทำไมเราไม่ชนะ
อาจจะเป็นเป็นไม่ไม่จริงในหมู่เราครับ
จริง
อ๋อซึ่งคอนเสิร์ตวันนี้ก็จะมีควายด้วยนะ
ใช่โอ้โห
แซว
ตะโกนแบบทุกทุกอย่างคือตอนนี้แบบบ้าคลั่งมาก ใช่
ก็เหมือนที่เราพูดทุกครั้งเลยว่าทำแล้ว ถ้าธีมไหนทำครั้งเดียว
ครับ
จริงๆอะไรเงี้ยแบบไม่ต้องมาลุ้นว่าลูกทุ่งครั้งหน้ามีไหมอะไรเงี้ยก็คือใส่ไปละในงานนี้
อันนี้คือใช่ครับ ใส่สุดไปแล้วครับใช่
เขาถามได้ไหมอะว่าดอกนีออนรอรักคือความหมายว่าอะไรอะ
มันต่อยอดจากซีรีส์ป่ะคะ
ใช่ครับคือ โอ้ยอย่าเรียกว่าซีรีส์
ผลงานผลงาน
เป็นผลงาน
อ่า
นะครับก็คือจริงๆแล้วมันมันเป็นธีมที่จะโยงเข้ามาในในงานคอนเสิร์ตนะครับทุกอย่างที่เราทำเกี่ยวกับลูกทุ่งทั้ง
อ่า ทั้งหมดทั้งเพลง
ทั้งตอนละครสั้นทั้งเพลงทั้งทั้ง teaser ที่ปล่อยไปครับทุกอย่างจะมีบทสรุปในคอนเสิร์ตทั้งหมดครับใช่
นั่นแหละก็เลยถึงอยากรู้ว่าทำไมมันเป็นถึงจะเปลี่ยนเป็นดอกนีออนรอรักอะ
ดอกนีออนก็ก็มันเหมือนแบบธีมที่ในเรื่องนะครับคือ คือคนต่างจังหวัดที่ต้องเข้ามาหาโอกาสในเมืองที่ที่มันมีโอกาสเยอะครับ ก็เลยเป็นดอกดอกนีออนก็คือเหมือนดอกไม้ที่อยู่ในตามธรรมชาตินะครับ ต้องมาโตกับแสงในแสงไฟใน
ไฟในเมือง
เออ แล้วรอรักอะค่ะ
เรารักก็มาเจอพี่หยิน
เออ
แห
อ่ะมีรอให้รอเอาละ
ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะความหมายเมื่อกี้
โอ้โห
เราเราไม่รู้เลยเลย
ไม่รู้อะไรเลย
ไม่ผมอะผมอะนึกว่าเอาไอ้หลอดไฟ ฟลูออเรสเซนต์อะนีออนอะมาทำเป็นดอกไม้อะไรเงี้ย
หรอ
ไม่ใช่คนละเรื่องละ
คล้ายๆตีความคล้ายๆกัน
อ๋อ
อืมครับครับครับ
โอเค อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ประมาณนี้
อ่ะแล้วแล้วคอนเสิร์ตล่ะคะแบบว่านี่แฟนๆก็ดูไลฟ์อยู่มันจะได้ดูอะไรกันบ้างหลังจากนี้
ผมว่าคือ น่าจะสนุกกันนะครับ คือดู คาดเดา
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยว่าจะมีอะไรบ้างจริงๆครับ แล้วก็แล้วก็ทุกอย่างจัดจัดมาคือพร้อมให้ทุกคนแบบม่วนจอยมาก
หรอ
มันผมว่าเซิร์ฟลูกทุ่งอ่ะก็มันเฉพาะทางใช่ไหมเขาก็จะกว้างอยู่แล้วแบบเพลงที่มัน mass เฉพาะกลุ่มก็จะรู้อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเพลงใช่เพลงที่ม่วนใครที่เป็นสายเนี่ยน่าจะรู้จัก แทบจะทั้งหมดอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ย
คือคอนเสิร์ตก็คือเต้นยับ
คือถ้าเกิดใครมาตรงสายคือโอ้โหพี่จอยแน่นอน
ๆคือจอยมาก ใช่
เรียกว่าแทบไม่ได้นั่งเลย
ไม่ได้เลือกแต่มีแต่มีทีมทีมเลือกเลือกให้ว่า อันเนี้ยคัดมาแล้วว่าคือที่สุดของของลูกทุ่งอ่ะ
เออเออ
เอส แอนด์ พี ห้าร้อยอ่ะก็คือ เข้าใจไหม
อ๋อแบบว่า
คัดคัด
top top
คัด top top เพลงลูกทุ่งที่ดีที่สุดมาแล้วครับ
ตอนที่เขาส่ง list มาให้อะว่า เนี่ย
เพลงนี้นะเพลงนี้
เพลงเหล่านี้ อาการมันเป็นยังไง
สู้ตายไหมคะ
อาการหยิ่นก่อนอะอาการเราเป็นยังไงพอเห็นเพลงเห็น
ผมมาเกาะป้องกันสูง คือไม่คือตั้งแต่คอนเสิร์ตรอบก่อนๆหรือว่าอะไรที่ผ่านมาไม่เอาจริงๆผมเป็นคนไม่ค่อยฟังเพลงมากขนาดนั้นแบบไม่ค่อยก็เลยไม่ค่อยรู้จักเพลงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันจะเริ่มต้นไม่ว่าจะเพลงป๊อปหรือเพลงลูกทุ่งอะมันก็เหมือนจะเริ่มใหม่ทั้งหมดอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้กล้ามเนื้อจำ
กำกำ
เพราะผมขอเพลงตลอดเลยผมจะย้ำกับทีมมาส่งเพลงมาแล้วส่งมาส่งมาส่งมาเพราะผมต้องฟังแล้วต้องรู้ว่าคืออะไรอะไรเงี้ย
อืม
ไม่แต่ตอนนี้ถึงฟังแล้วก็ไม่ได้ไปฟังเพลงอื่นของลูกทุ่งอยู่ดีผมรู้เท่าที่รู้อะ
รู้เท่าที่เขาส่งมาให้
รู้ใช่แล้วก็เพลงอื่นก็เราไม่เป็น
แต่แต่องค์ประกอบมันไม่ใช่แค่เพลงไงมันจะต้องมีองค์ประกอบเรื่องชุดเรื่องท่าเต้นอืม
ท่าเต้นใด
เรื่องเอว
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ต้องรอดูข้างในเลยครับ
อ่ายังไงล่ะ เออ
ๆส่วนพี่วอลล่ะคะ
พี่วอล่ะคะพอตอนที่เขาส่ง
เข้าทางเข้าทางเลยไหม
list มา อุ๊ย ฝืนไหมคะฝืนไหม คนติดแกรมอย่างเรา
ยังไงนะ
เครียดเครียดเลยอ่ะ
โอ้
แบบ
ปกติจิบไวน์อะ
ภาพภาพลักษณ์ที่เออภาพลักษณ์แบบจิบไวน์คาเวียร์
จิบไวน์มาตั้งนาน
เออ
นึกว่าเครียดเลยที่
อันนี้ต้องมาแบบไข่ไข่ปลาสลิดอะไรเงี้ย
ไข่กบ
แต่ว่าแต่ว่าสนุกคือคือผมผมอ่ะรู้สึกว่า คือเราเราพยายามปรับ mindset ตัวเองตลอดว่าเวลาเราเจออะไรอ่ะให้หาข้อดีของมัน ข้อดีของมันเนี่ย คืออย่างน้อยผมได้ฝึกเอิงเอยอ่ะ
เออเออ
เอิง
เอาสักท่อนสิเออเอย
สักสัก เอาแค่ลูกคอมามามา ซ้อมให้ดูหน่อย
เอยอย่างเงี้ย
ซึ่งพี่หยิ่นก็ทำได้
ทำได้
อ่ะ อ่ะทำได้
ของดีต้องดูข้างในครับ
เออ
เราไม่มีน้ำจิ้มให้ดูก่อนเหรอ
ไม่มีไม่น้ำจิ้มเลย
อันนึงอันนึงค่ะเห็นบรรยากาศเป็นลูกทุ่งมันต้องถอดเสื้อขี่ควายอะไรอย่างงี้ไหมคะ
อุ้ย
อุ้ย
ขอหน่อย
คุณคุณ วงในหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ยไม่มีเหรอ
ไม่สาววายรอดูไง
เออ
ตีมันมาขนาดนี้ครับเนี่ยโอ้โหแบบอุ้ยอันนี้ของจริงหรือเปล่าเนี่ย
นี่โอ้โหเนี่ย
เยี่ยมก็ก็มี
ดูไม่ใช่ ซี จี นะดูจะเป็นของจริง
หรออ่ะเอาละ
แบบใหม่
ค่ะ
แปลว่าแปลว่าจะได้เห็นร่างทองของสองคน
ร่างทองไหม
มีอ่ะ
แต่แต่ว่าทองไปแล้วว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเวที ไม่รู้ร่างทองไหมอาจจะ
ไม่
เวคือเวทีทองแน่ๆ
กลืน ทองแน่
คือถ้าเกิดเข้าไปแล้วออกมาพี่อาจจะแบบตาเปลี่ยนสีอ่ะ
เฮ้
คือเข้าไปอยู่ข้างในเข้าไปอยู่ข้างในแล้วเอ้ยมันมันมันทองไปหมดเลยอะไรเงี้ย
ย เหรอ เออขนนกขนนกมีไหม
ๆจริงครับ ทุกอย่างต้องบอกว่าอลังการมากแล้วก็ ทั้งชุดทั้ง เซ็ตเสื้อผ้าอะไรเงี้ยต้องบอกว่าเป็นอุปสรรคมากๆเพราะว่าเราทำตะโกนอยู่แล้ว เราเราแบบ
คือเล่นใหญ่ฟูฟอง
เราไม่เน้นฟังก์ชัน
ใช่
ความคล่องตัวศูนย์ แต่ว่า
ความอลังการเลย
แต่ว่าตะโกนนะฮะ
คือคนดูอ่ะอืมไม่รู้สึก
ไม่
คนใส่อ่ะรู้สึก
รู้สึก
ร่างกายท่อนบนท่อนล่างสนิทกันยังตอนเนี้ย
อื้อหือ
การเต้นเนี่ย
เรียกว่าเกิดมาคนละวันไง
สนิท
ครับแต่ทำให้เต็มที่
แต่มันก็เป็นศาสตร์นี้อยู่แล้วแล้วก็เออเต็มที่ก็คนละแบบกัน
ตอนตอนที่เห็นภาพรวมทุกอย่างออกมามีฉุกคิดไหมว่าเราทำอะไรลงไป
เอ้ยเอาจริงๆดีนะ
เออ
ผม ผมรู้สึกว่าดีแบบลงตัวดีจริงอ่ะไม่ไม่ไม่โม้อ่ะ
ฮะ
คือไม่ได้ฝืนเลย
ครับ
คือไม่ได้ฝืนเลยดูดูแบบเป็นทางของเรา
ตอนนี้คือคือ คือรู้สึกว่าเราเราซิงค์กับงานในงานแล้ว
อ่า
รู้สึกว่ามันไปด้วยกันแล้วครับทั้งชุดทั้งเวทีทั้งอะไรคือคือมันเข้ากันหมดทุกอย่าง
ทั้งเล็บด้วยทั้งเล็บด้วยเล็บ
ไหนดูดิอ่า
เอา
อ่าหลุดไปแล้วสองสองนิ้ว
อ่ะ
เดี๋ยวจะต้องไปซิงค์ใหม่
อ่ะก็เต็มที่เต็มที่หลายคนบอกว่าแบบหยิ่นวอร์คือคาดเดาไม่ได้เลย
ครับ ถ้าเราไม่ได้
งานแต่ละครั้งก็คือแบบฮะตลอด
จริง
อ๋อ
จริง โอ้
ฮะแบบฮอปฮะฮอป
อ่ะแล้วแล้ว part เดี่ยวล่ะคะเป็นยังไงบ้างนอกจาก part คู่แล้ว
เอ
แน่
อ
อะไรนะ
part เดียว
ทำไมล่ะ
คือ
ทำไมพบกันทำไมอ่ะ
พันเดียวออกไปถึงว่าในงานนี้แหละครับ
ว้าวไหมว้าวไหมคะว้าว
จะเป็นยังไง
เอาละ
ว้าว
ว้าวแน่
คาดหวังแล้วเนี่ย
ว้าวเลย
ว้าวจริงคือ
คาดหวังได้
แล้วแต่ละวันว้าวไม่เหมือนกัน
อืม
ด้วย
อุ้ยไม่ซ้ำกันด้วย
ไม่เหมือนกันด้วย
ไม่เราแบ่งกันเกิด
อืม
ไม่กันเกิดเหรอ
เกิดพร้อมกัน
แล้ววันนี้
เอางี้เอางี้งั้นให้ให้หยิบรีวิว part เดี่ยวพี่วอร์มันเป็นยังไง
เท่าที่เราได้
เท่าที่เราได้ spoil นิดนึง
recap สั้น
ที่เราที่เราเห็น
ผมรู้สึกว่าคุ้มคนดู เพราะว่าครั้งหนึ่งในชีวิตได้เห็น
เอ้ย
เอาจริงๆผมผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยแหละคุ้มค่าแล้วถ้าเกิดเราไม่ได้ทำงานเนี้ยผมก็คงไม่ได้เห็น แบบนี้เช่นกันอย่างเงี้ย
เออ
เขาว่าจะเจอใครหรือเปล่าจะพาใครมาเนี่ยอะไรเงี้ย
เออ
อืม
เออครั้งหนึ่งในชีวิตคุ้มแล้ว
อ่า
รี react ตอนเห็นเขาซ้อมเป็นยังซ้อมมา react ตอนเดินเข้าไป
เออ react มา เอาแค่ react
react เหรอ
ครั้งแรกเออ
มองไม่เห็นขาผมจะแซวผมจะแซวขาแล้วว่ามันบังอยู่ react ก็นวดเข่าอยู่
มันก็ไม่ต่างไม่ต่างกันแหละ
เออ
อ่าแล้วพี่วอลล่ะคะ
ฮะ
part เดี่ยว
part เดี่ยวต้องต้องบอกว่าคือแปลกใหม่จริงๆแล้วก็คิดว่าตอนระหว่างซ้อมอ่ะก็คิดในใจเลยว่ามึงทำครั้งนี้ครั้งเดียวแหละ มันจะไม่มีอีกแล้วมันจะมันจะเป็นเป็นครั้งนี้แหละแล้วพิเศษครั้งนี้ครั้งเดียวครั้งสุดท้าย
รับรองว่าแฟนๆคือเซอร์ไพรส์แน่ไม่ไม่คิดว่าจะได้เห็นเราสองคนทำแบบนี้แน่นอน
ใช่ผมว่าผมว่ามันมันทำครั้งเดียวผมว่ามันทำ
ยัง
ครั้งเดียว
ครั้งเดียว
ยังยืนยันว่าจะ
คือไงลูก
ใช่
ไม่มีอีกแล้วเหรอ
คือมันไม่ไหวแล้วหรือมันไงลูก
ใช่ที่สุดในชีวิตนะ
ไม่แต่ถ้าสองรอบแล้วมันดีกระแส feedback ดีจะทำอีกไหม
เออมันมีสิทธิ์ทำอีกไหม
ไม่ทำ
แต่โอกาสเลยเหรอ
ไม่ทำจริงไหมก็ผมถึงบอกไง
ตัดตัดโอกาสตัวเอง
คือจะมาชอบเราได้ผมไม่ทำ
ครั้งนี้ครั้งเดียว
ไม่มีไม่มี
อันนี้ถือเป็นแรงสูงสุดตั้งแต่เคยทำมาคอนเสิร์ตมาเลยปะ
สุดๆอ่ะคือ routine ช่วงก่อนที่จะมาวันนี้เราใช้ชีวิตกับการตื่นไปเรียนแล้วกลับแล้วก็เรียนแล้วก็กลับแล้วก็วนอย่างเงี้ยคือแล้วมันครั้งนี้เป็นการเรียนครั้งแรกที่เราไม่ได้เรียนพร้อมกันแยกกันเรียนเลยเพราะว่าแต่ละคน basic ไม่เท่ากันไงใช่บ้างตรงกันแต่ basic ไม่เท่ากันแล้วต้องเจาะเพลงเพลงทีละคนเลยอะไรเงี้ยเหมือนจับมือสอนกันก็เลยใช่ป่ะเราใช้ชีวิตแบบผมไปก่อนรถเขาออกบางทีผมมาก่อนรถเขาเข้า
อืม
วนผ่านหน้ากันเงี้ยแล้วก็เออสู้ๆแล้วก็วนไปเรียนเต้นใช้
ใช่
เรียกได้ว่าซ้อมหนักมาก
ชีวิต จริงสุดๆเลยดี
ดี
ดี
เท้าไฟอยู่นะใช่ไหมเท้าไฟอยู่นะ
เท้าไฟ
เหลือข้างเดียวอ่ะ
ข้างหนึ่ง
อีกข้างหนึ่งอะลูก
ข้างหนึ่งข้างหนึ่ง
ไม่แล้ว
เข่าดอกไปหมดแล้ว
ยังจุดกำลังจุดอยู่
มีแขกไหมมีแขกรับเชิญ
อ่ะแต่ว่า แขกรับเชิญเท่าที่เราได้
เออ
เท่าที่แบบว่ายั่ว
เท่าที่เล่าได้ผมว่าผมว่าทุกคนที่ไม่ไม่ได้ตามลูกทุ่งก็รู้จักครับ
ๆอ๋อเหรอ
คือคือคือคัดมาตำนานเลยอ่ะ
โอ้ย
จริงๆคือคือ iconic ของลูกทุ่งแล้วอ่ะ
อ่า
ที่สุดแล้ว
ของทั้งคู่ด้วยนะ
ตัวท็อป
ไม่ใช่แบบว่า
แยกกันเหรอ
เป็น part เดี่ยว
อุ้ยมีแขกแยกกัน
ไม่ไม่ไม่
ยังไงยังไงยังไงแขกรับเชิญของ part เดี่ยวแต่ละคนหล่อหรือว่า
อ่า
ทั้งทุกคน
ไม่ทันละ
ทุกคนโหแล้วกลับแล้ว
แล้วก็ทุ่มทุนค่าลิขสิทธิ์ก็คือมากมายมหาศาล
ไม่เรื่องนี้บ้านเราชินอยู่แล้วครับ
เราขึ้นชื่อสายเปย์เนาะ
เขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วคือ
ทุ่มทุน
ถ้าถ้าเกิดสังเกตดูดูคอนเสิร์ตที่ผ่านมาเขาจะต้องมีเมดเล่มาตลอดแล้วแต่ละเพลงมันมันน่าจะต้องจ่ายเต็มแต่เขาก็เอามายำยำในหนึ่งนาทีก็ทำอะไรเงี้ยผมถึงบอกจริงผมก็มีบอกว่าเอ้ยบางทีมันล้นหรือเปล่าคนดูอาจจะอิ่มแล้วนะเราเราก็ได้ save เงินด้วยแล้วก็ได้ save ความรู้สึกด้วยอะไรเงี้ยแต่เขาก็คงแบบทำแล้วอ่ะทำไปเถอะก็เลย
กะเออกะจะได้กำไรบ้างไหมจากคอนเสิร์ตนี้
ใช่
อุ้ย
เป็นครั้งเดียวที่เราไม่ถามเรื่องนี้กัน
แล้วไม่พูดเลย
คือก่อนอื่นๆเรายังมีทำงานแล้วรู้จุดหมายนะโอเคเอ้ยเราไปใช้อะไรต่อแต่ครั้งเนี้ยผมไม่ถามผมผมไม่ถามเลยว่าสุดท้ายแล้วเหลือเงินทอนหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ทำ ทำไปเลย
เดี๋ยวนะ
เออไม่เป็นไร
ครั้งนี้เรามีจุดหมายอะไร
ฮะ
ครั้งนี้ทำครั้งนี้เพื่อเพื่อจุดหมายอะไร
สนองนี้อย่างเดียวเลยเหรอหรือว่า
เออหรือว่าคืนกำไรแฟนคลับ
สนองมีใครด้วย
ไม่เป้าแรกอะทำเพื่อต่อยอดอนาคตหมายถึงว่าเอ้ยไปลงทุน
สนอง
อุ้ยเรา
ทำหรืออะไรหรือเปล่า
เราจะเล่นลูกทุ่งเหรอเราจะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่า คือปกติเราทำคอนเสิร์ตเราก็จะได้เงินทุนไปทำซีรีส์หรืออะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
แต่คราวนี้น่าจะไม่ได้หมายถึงว่า
อ๋อก็คือแฟนๆจะไม่ได้ดูซีรีส์แล้ว
ก็ก็เลย เออผมก็เลยไม่ได้ตั้งเป้าอะไรละ
เอาให้เขาดูสนุกก็พอเนาะ
ปล่อยจอยเนาะ
สนุกแต่ว่าสนุกชัวร์
ปีนี้
ครับ
อ่ะก็คุ้มที่แฟนๆคิดถึงเนาะฝากบอกแฟนๆหน่อยเรามีสองวันนี่
มีสองวันนะครับก็คอนเสิร์ตดอกนีออนรอรักนี่เป็นมื้อแรกครับ
เออมือแรกมือแรก
แล้วเดี๋ยวมื้อสองวันอาทิตย์นะครับ
ใช่แล้วเราแล้วเรายังเปิดขายบัตรด้วยเผื่อวันแรกดีแล้วแบบประทับใจมากแล้วแบบกว้างไกลแบบอุ๊ยครั้งหนึ่งได้เห็นอะไรเงี้ยวันสองพร้อมครับมาเลย
นั่นแหละ อ่า
เออ ยังยังสามารถซื้อกันกันได้
ใช
อ่ะซื้อได้
ได้เลย
่
อ่ะวันเกิดหน่อย
อ่ะ วันเกิดพี่วอใช่ป่ะ
วันเกิด
ไอ้ยเป็นวันเกิดพี่
วันเกิดผมอะทำไม
มาเออวันเกิดพี่หยิบพี่ผ่านมาเห็นภาพที่พี่วอลง
แบบอวยพร
เออเป็นไงบ้างคะ
ครับ
ยังไงอ่ะ
ยังไง
มันมีพอเห็นเออ
หรือมันมีมากกว่านั้นมีมากกว่าในคลิป
ฮะ
เขาลงเยอะมากเลยนะรูปเนี่ย
เอ้ยอ๋อเป็นปีแรกๆเนาะที่แบบลงหลายๆรูปอะไรเงี้ย
เออ
อ่า
ก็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 ได้เห็น อีกมุมหนึ่งเอ้ยเอ้ยมีเก็บรูปผมในมือถือบ้างนี่หว่าอะไรเงี้ย
อ้า
เออก็ได้เห็นก็แต่ก็ตามสไตล์ครับแล้วก็เออก็โอเคเป็นเขาดี
เออ
ทำไมลงหลายรูปอะคะปีนี้
ทำไมอืมอยากรู้อยากรู้เคลียร์
อยากลงลงหลาย
อ้าวก็
memory เคลียร์
ลงแล้วลบ
อ๋อดองมาตั้งนาน
ดอง
เออเพื่อวันนี้
มันจะได้
ไม่ใช่ไม่ใช่คือคือคือ ไอ จี มันเริ่มทำเป็นอัลบั้มเมื่อตอนปีไหนนะที่แบบลง
โอ้ย
สองสามปีแล้วได้
มันจะได้นานแล้ว
นะ
เอางั้นก็ไม่ใช่ข้ออ้างแล้วสินะ
แล้ว
เออ เอาใหม่
คือคือเรา
เทคสอง
คือคือช่วงที่ผ่านมาเราไปไปสถานที่เที่ยวกันเยอะมากครับเราก็เลยตอนตอนแรกอะช่วง สองสามปีก่อนอะไรเงี้ยเราทำแต่งานแล้วมันก็เลยไม่ได้มีโอกาสไปเที่ยวคราวเนี้ยพอไปเที่ยวแล้วเราก็เลยมีรูปคู่เก็บไว้เยอะครับก็เลยโอ้ เก็บโอ้ตั้งแต่แบบ ปีก่อนอะ คือคือนั่งเครื่องจนไม่ไม่อยากนั่งอีกแล้วอะแบบเป็นอาการแพนิคเครื่องบินแบบพี่ผมผมไม่อยากนั่งเครื่อง
ผมว่าจนถึงตอนนี้นะก็ยังเป็นอยู่นะ
ใช่คือเราเราทัวร์เยอะครับแล้วก็แล้วก็มีรูปคู่เยอะมากก็เลยแบบโอ๊ยปีนี้ก็เก็บลงเป็นอัลบั้มเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ความทรงจำที่สวยงาม
ครับครับ
เออ
หาวายไหม ใช่ไหม
เหมือนจะ
แล้วว่ามีอีกไหมคะ
เหมือนจะใช่นะ
มันจะ
เอาจริงๆมีในมือถือเหลือไหมคะรูปคู่อยากรู้เลยอ่ะ
เออ เพราะเพราะเขาเองยังสงสัยว่าเก็บรูปไว้บ้าง
มีด้วยเหรออะไรอย่างงี้
มีเรื่อยๆมีมีเยอะมีมีเยอะครับใช่
เออ เอ้าแต่ไม่เคยรู้ว่าเขามีรูปเหรอ
ไม่เคยไม่เคยเปิดดูรูปใน
อืม ไม่ครับ ไม่ถึงว่าอ๋อมันก็อาจจะมีจากการที่บางทีเราผัดกันถ่ายรูป
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบณตอนนั้นถ่ายแล้วก็ใช้มือถือกันไปเลยอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นแบบนั้นแบบเอ้ยถ่ายให้มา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 มันก็เลยเป็นการสะสมไปในตัว
เราเรา เราอาจจะคิดว่าเขาถ่ายแล้วลบแต่เขาถ่ายแล้วเก็บไง
เออ
อืม
เอาแล้วไม่อยากไม่อยาก
<laughs>
ไม่ต้องถามนะใช่แน่ๆใช่แน่
ใช่แน่ๆตอนนี้จับจับ react อยู่ ดูออก
อ่ะของขวัญให้กันนะคะที่เราได้
มีของขวัญ
เออแบบ
เอาตรงตรงตอนนี้ยังไม่มีคือคือเขาทำคือเขาทำไว้แบบ
เอ้ย
แบบดีไงเราก็เลยอยากจะไปเอ้ยหรือว่าเขาชอบบาร์ซ่าเดี๋ยวเราไปสเปนก่อนไหม
สเปนเลยนะ
ๆความคิดที่ดี
เออเราลองเราลองแย้มไหมว่าแบบเอ๊ะเราอยากได้อะไรนะ
ไม่แต่แต่ผมมาช่วงนี้ผมบ้าเสื้อบอลมากเลย
เออ
ผมก็เลยไล่ซื้อบาร์ซ่าตั้งแต่ปีสองพันจนถึงตอนเนี้ยมีครบหมดละ
หรอ
อ๋อแปลว่า
แต่ว่ามี
แปลว่าไม่เอาละ
พี่วอไม่ได้
แปลว่าไม่เอาละ
เออแปลว่าไม่เอา
แต่ว่าแต่ว่าเอาได้แต่ว่าจากจากสนามจริงๆกับที่เคยให้กับตรงนั้นมันก็คนละคนละมูดกันอะไรเงี้ยก็ก็
อ่า
อ๋อ
ก็ได้
มีตัวแรที่ยังไม่เก็บอย่างนี้เปล่า
อ๋อ
เสื้อแชมป์โลกเมสซี่ผมก็ไปซื้อมาแล้ว
ไปซื้อมาแล้ว
<laughs> ลายเซ็นอะไรแบบครั้งหนึ่งผมผมตันละตรงเนี้ย
อ่ามีพูดลอยๆไหมคะพูดลอย
เหลือเดี๋ยวผมเอาไปขุดหญ้าที่นั่นแหละ
เหลือ เหลือแต่พาเมสซี่มาพาเมสซี่มาแบบไอ้บอกไอ้บอก
ทำนูอ่ะ มาที่มา
เอาแล้วเมสซี่แล้ว
แต่เขาจะมาทำไมอ่ะ
ยากด้วย
ขนาดอ่า เมสซี่เจเมสซี่เจแทนได้ไหม
เมสซี่เจ
ธนาทิพย์
ได้
อ๋อ
ได้เหมือนกัน
ๆเอออ่ะแต่ว่าก็เดี๋ยวมีให้แน่นอนเนาะ
ครับใช่ครับ
อ่ะแต่ว่าความใส่ใจกันเป็นไงบ้างคะแบบไม่ได้สาววายนะแต่ยัง
ได้ได้ได้เรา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 ได้
เออมันอยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้วเออความความ
ไม่ใช่ไม่ใช่สาว
เขาไอ้นี่มาก่อนเขาไอ้นี่ก่อน
ใส่ใจกัน อยากถามความรู้สึกเฉยๆอะไรเงี้ยเออแบบความแบบ
เออ ไม่เพราะว่าใน
ความมีกันและกันอะไรเงี้ยเออ
เพราะในไอจีพี่พี่วอก็เขียนว่าแบบเออผ่าน
เห็นฉันอยู่เออผ่านอะไรมาด้วยกัน
เออผ่านร้อนผ่าน
อะไรมาด้วย
เยอะ
หนาวอะไรมากันเยอะ
กันเยอะอะไรเงี้ย
จริงๆผ่านมาด้วยกันเยอะมากๆครับนับอันนี้หกเจ็ดเจ็ดปีแล้วนะครับคือมันมัน
อะไร
มันน่าจะเป็นแบบ หนึ่งส่วน
สาม
นับนิ้วเหรอลูก
เอาดี
เออประมาณหนึ่งส่วนสี่เลยอะครับในชีวิต
ของชีวิต
ใช่แล้วก็เออมันเป็น part ที่ที่สำสำคัญมากๆสำคัญแบบที่ที่สุดเลยแหละ
อืม
ยังได้ทำงานยังได้ทำอะไรแล้วก็อยู่ด้วยกันมาคือ คือนั่นแหละหนึ่งส่วนสี่ของชีวิตเลยอะครับใช่
เคยเคยคิดไหมว่าเราจะแบบจับกับมือมือกันได้แบบมายาวนานขนาดนี้เจ็ดปีเนี่ย
นานขนาดนี้
จริงๆจริงๆไม่ไม่รู้ครับคือไม่ได้เคยคิดว่าจะทำ ในเรื่องงานอ่ะไม่เคยคิดว่าจะทำมาเรื่อยๆขนาดนี้แต่ว่าในเรื่องความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยคือเราเราคุยกันตั้งแต่แรกแล้วว่าเราจะ อยู่ด้วยกันด้วยความสนิท ถ้าเราโอเคเราเราอยู่ด้วยกันแบบนี้ซึ่ง ในเรื่องงานไม่รู้จะจะไปต่อยังไงแต่ว่าเรื่องความสัมพันธ์คือ ก็นั่นแหละไปเรื่อยๆตลอดไปเลย
ๆแต่เขาบอกว่าเจ็ดปีอาถรรพ์
ฮะ
เขาบอกเจ็ดปี
เรีย
กลัวผ่านเจ็ดปีไหม
เป็นเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ยจริง
ก็มาดิเออ
ก็มาดี
ก็มาเลย
แต่ส่วนใหญ่ทำขับดาราเยอะผ่านเจ็ดปีเขาแต่งงานเลย
เออ
ไม่ใช่เลยอ่ะ
เดี๋ยวนะอันนี้
จริง ดูออกดูออก
เอาเป็นว่าก็รักกันแหละ ก็ใส่ใจกันแหละ
อะอะไร
ครับ
แล้ว
ยังไงนะครับ
เป็นยังไงบ้าง
ยังไงเรื่องอะไร
ความสัมพันธ์ครั้งนี้อะไรเงี้ย
เมื่อกี้พี่วอพูดไปแล้ว เมื่อกี้พี่วอพูดไปแล้วไง
คำถามมันแปลกๆเหรอ ไม่พี่อย่างที่จริงๆผมพูดตลอดนะแบบว่าผมไม่รู้แหละว่า ไปเจออะไรมายังไงแต่ว่าเราพูดกันตั้งแต่ต้นตั้งแต่ปีแรกๆแล้วว่าที่เราสนิทกันเราสนิทกันจริงแล้วก็ผมว่าผมพูดทุกครั้งถ้าย้อนไป สามสี่ ปีหรือยังไงก็จะเจอตลอดว่าต่อให้เราไม่ทำงานหรือว่าอะไรก็ตาม ยังไงเราก็เป็นเพื่อนกันหรือว่าเป็นอะไรที่สนิทเป็นพี่น้องที่รักกันมากๆสนิทกันตลอดจริงๆอยู่แล้ว whatever เลยอะแบบ ต่อให้ไม่รู้นะปีหน้าไม่มีงานไม่มีอะไรหายจากกระแสอะไรไป ไม่สำคัญเพราะว่าเรา เรามาทำงานก็เรื่องของงานคนละ part กันแต่ว่ายังไงเราก็ เราก็จะไปเที่ยวด้วยกันอยู่แล้วเราก็จะกินข้าวเราก็ว่างๆก็ทำ activity ร่วมกันอันไหนที่เป็น activity ที่ ที่มันมารวมกันได้ที่ทางเดียวกันก็ก็มาอยู่แล้ว ซึ่งผมมองว่ามันปกติต่อทุกคนด้วยนะผู้จัดการก็ตามหรือใครก็ตามเงี้ยเพราะว่าตรงนี้เราค่อนข้างแน่น กันประมาณนึงอยู่แล้วอะไรเงี้ยที่เรื่องงานไม่เกี่ยวเลย
ท้าทายอาถรรพ์ของเขา
ฮะ
พี่วอเมื่อกี้พี่วอบอกว่า
โอ้ไม่มีจริงหรอกมา เออปาเลย
คืออาถรรพ์เจ็ดสิบปีอะ
เจ็ดสิบปี
รอดู
เตรียมสูตรไว้เลย
สาววายตายก่อน
เอ้ย
ปีไม่ไหวนะ
พี่ๆมาสัมภาษณ์พวกผมอีกทีหนึ่งนะเจ็ดสิบปี โอเคนะ
พี่จะถือไม้เท้ามาลูก
อ่ะอ่ะฝากแฟนๆเพราะว่ายังซื้อบัตรกันได้
ได้อะสามารถมาแบบอุดหนุนมาร่วมสนุกกันได้ครับ แล้วก็มี streaming live ด้วยครับ ก็ฝากด้วยครับ คอนเสิร์ตหยิ่นวอร์ดอกนีออนรอรักครับผม สองวันเลยครับ
ลองเวอร์ชันภาษาอีสานสักหน่อยไหมให้สมกับ
โอ้ยเอาละ
เอาสักหน่อยไอ้วอไอ้วอ
ทำไมหลายคนคิดว่าผมพูด
ไม่แต่ถ้าเธอมาตีมนี้แล้วเธอต้องพูดแล้วแหละ
มันจะเพี้ยนเอานะ
เอาลองดูเอาลองลอง
ฝากคอนเสิร์ตหยิ่นวอร์หยินหยิ่นวอร์
ยินวอยินวอ
หยิ่นวอร์ดอกนีออนล่อฮัก มื้อแรกและมื้อสองด้วยเด้อครับ อายเอื้อยครับ
มือคือวันเหรอ
จะ
อ๋อเหรอผมนึกว่าแบบแบบกินข้าวมื้อแรกหรืออะไรเงี้ยแบบวันแรกวัน
เออเออไปประมาณนั้น
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ใช่ใช่มันมันคล้ายๆกัน
ผมนึกว่ามาเล่นคำแบบวันนี้กินข้าวกันวันที่หนึ่งวันต่อไปวันที่สอง ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยจริงๆนะเนี่ย
เออเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้น
โอเคงั้นพี่วอลพูดคนเดียวแหละเนาะ
ครับผม
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตก่อนนะลูก
เอาตรงกลางก่อนลูก